สวัสดีครับ ชื่อในดอน
สวัสดีทุกคน วันนี้ วันที่เก้าพฤษภาคมนะฮะก็คือ ผมกำลังจะไปเป็นเด็กฝึกงานของ ช่อง TARYUT CHAISORO นะฮะก็ตามจริงก็ตื่นตั้งแต่เกือบเกือบเจ็ดโมงแล้วละ แต่ว่าเหมือนบ้านอยู่ไกลมันก็ต้องมาเตรียมตัวก็ เดี๋ยว เราจะไปดูบรรยากาศของชัยโซโลในวันแรกกัน ว่า สรุป แม่งจะเป็นไง เจอกัน
ต้องยอมรับนะครับว่าวันแรกแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็วันแรกแค่แค่มา ดูอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ดูตารางงานอะไรพวกนี้ แล้วก็รู้จักกับพวกพี่ในชัยโสโลก็เออแค่บางคนครับ อาจจะไม่ได้รู้จักทั้งหมด เพราะว่าวันนี้พวกพี่ต้าพี่ยัดเขาไปถ่ายงานข้างนอก แฮ่เข้าสู่วันที่สองนะครับ วันนี้ได้เริ่มงานนะครับ แต่
สวัสดีครับ กู นอนออฟฟิศ ไทยโซโล เหี้ย
ใช่แหละครับ ทุกคนก็คือกูได้มานอนออฟฟิศทั้งๆที่เพิ่งมาทำงานวันที่สองกูก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไว้ใจให้กูนอนนะ แต่พวกพี่ต้าพี่ยัดแล้วก็ เอาเป็นว่าทุกคนดูแลกูดีมากแล้วกัน กูก็เลยผ่านวันนี้ไปได้โดยที่กูมานอนที่นี่
ก็เป็นวันที่สามแล้ว ก็คือ เมื่อวานวันที่สองก็คือนอน เอ่อที่ออฟฟิศก็คือ พวกพี่ยัดพี่ต้าเขาให้ที่พัก ก็ตอนนี้ก็ยังทำงานพ็อป ตอนเช้าตื่นแต่เช้านะฮะ ก็ไอ้เหี้ยเป็นเด็กดีหน่อยสัตว์ ไป งานต่อ
และนี่ก็คือผลงานของกูที่ทำนะครับ เพราะว่าเขาให้กูลองทำดู กูก็ลองทำจริงๆแหละ ในส่วนของการคุมงานพี่เฟรมกับพี่โอ๊ตจะมาคุมกูบ่อยที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือพวกทำของเล็กๆน้อยๆซื้อของอะไรจุกจิกก็บอกประมาณบอกว่าพอส่วนใหญ่ของชัยโสโลนี่คือแทบจะไม่ต้องละเอียดมากขนาดนั้น แต่ว่าตัวผมเองก็อยากทำให้มันละเอียดแหละ เอ๊ะเออเรามาฝึกงานก็อยากทำให้มันดี บางทีก็คิดนะว่าการที่กูมาฝึกงานที่เนี่ยกูอาจจะไม่ได้อะไรเลย แต่อย่างน้อยกูก็ได้ทำงานกับช่องที่กูอยากทำในชีวิตกูสักครั้งหนึ่งเว้ย กูก็ไม่รู้นะว่าหลังจากกูจบฝึกงานตรงนี้ไปแล้วคือกูจะเอาไงกับชีวิตต่อดี อย่างน้อยก็มี port แล้ววะ ไม่เสียหายครั้งหนึ่งเคยทำงานกับTARYUT CHAISORO แล้ววะ อย่างแรกเลยคือกูต้องขอโทษด้วยที่ฟุตกูน้อยเกิน เพราะว่ากูแทบจะไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เนื่องจากว่ากูไม่มีเวลานะครับ ถ้าผลงานนี้ออกมาดีแล้วคือมีคนติดตามกูมากขึ้น กูก็จะทำต่อนะ แต่ถ้าไม่มีก็อย่างที่เห็น ก็ปล่อยให้มันเป็นแค่ vlog ขำๆเล็กแล้วกัน ขอบคุณมากครับ